ชนิดของผล ผลอาจแบ่งได้เป็นสามประเภท ตามกำเนิดของผล ลักษณะดอก และจำนวนรังไข่ คือผลเดี่ยว ผลกลุ่ม และผลรวม 1 ผลเดี่ยว เป็นผลที่เจริญมาจากดอกหนึ่งดอกที่มีรังไข่หนึ่งรังไข่ จะเป็นดอกเดี่ยวหรือดอกช่อก็ได้ ผลเดี่ยวจากดอกเดี่ยว เป็นตะขบ ส้ม ทุเรียน มะเขือ และต้อยติ่ง แต่ถ้าเป็นดอกช่อ รังไข่ของดอกย่อยแต่ละดอกเมื่อเจริญเป็นผลจะเจริญแยกจากกัน เช่น กระถิน องุ่น และมะพร้าว 2 ผลกลุ่ม เป็นผลที่เกิดมาจากดอกหนึ่งดอกที่มีจำนวนเกสรเพศเมียมากกว่าหนึ่งอัน อยู่บนฐานดอกเดียวกัน จึงมีรังไข่มากกว่าหนึ่งรังไข่ แต่เมื่อแต่ละรังไข่เจริญเป็นผลย่อยหนึ่งผล ทำให้แต่ละผลติดอยู่บนฐานดอกเดียวกัน ผลย่อยอาจแยกจากกัน เช่น จำปี จำปา การะเวก และกระดังงา หรือผลย่อยอาจเชื่อมติดกันคล้ายผลเดี่ยว เช่น น้อยหน่า บัวหลวง และสตรอเบอรี่ 3 ผลรวม เป็นผลที่เกิดมาจากดอกช่อ ซึ่งมีดอกย่อยจำนวนมากและอยู่เบียดชิดกันในดอกเดียวกัน และรังไข่ของดอกย่อยแต่ละดอกเจริญเป็นผลย่อยที่อยู่เบียดชิดกันบนแกนช่อดอกจนดูคล้ายเป็นหนึ่งผล เช่น ยอ หมอน สับปะรด สาเก ขนุน และมะเดื่อ